พระพุทธมหาจักรพรรดิ สถานที่ประดิษฐาน พระอุโบสถวัดนางนองวรวิหาร ริมคลองด่าน เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร พุทธลักษณะ ศิลปะรัตนโกสินทร์ ปางมารวิชัยทรงเครื่อง ขนาดหน้าตักกว้าง 9 คืบ วัสดุสำริดลงรักปิดทอง เมื่อเอ่ยถึงย่านคลองด่าน เขตบางขุนเทียน คนจำนวนมากอาจรู้สึกเพียงว่า เป็นย่านเรือกสวนชานเมืองที่ไม่มีสิ่งใดน่าสนใจ แต่ผู้ที่ใฝ่ใจในทางศิลปะและประวัติศาสตร์อยู่บ้าง คงจะนึกถึงวัดสำคัญสำคัญบนสองฟากคลองนั้น และหากมีผู้ใดก็ตามนึกถึงไปถึงวัดนางนอง ก็ย่อมจะต้องนึกถึง พระประธานซึ่งเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่อง ที่ถือกันว่างามที่สุดของกรุงรัตนโกสินทร์ วัดนางนองเป็นวัดเก่าแก่ จะสร้างตั้งแต่เมื่อใดไม่เป็นที่แน่ชัด แต่ก็มีผู้พยายามอธิบายจากเหตุแวดล้อมว่าวัดนี้มีพัฒนาการร่วมมากับชุมชนบางนางนอง ซึ่งอยู่บริเวณคลองด่าน อันเป็นเส้นทางคมนาคมทางน้ำที่สำคัญมาตั้งแต่ราวต้นกรุงศรีอยุธยา วัดนี้จึงน่าจะสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เพียงแต่ไม่อาจกำหนดช่วงเวลาที่ชัดเจนลงไปได้ วัดนางนองมาได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อยกเป็นพระอารามหลวง เมื่อแล้วเสร็จจึงได้เสด็จพระราชดำเนิน ทรงผูกพัทธสีมาในปี 2384 เหตุที่ทรงบูรณะวัดนางนอง เชื่อกันว่าเพราะย่านบางนางนองนี้เป็นเขตนิวาสถานเดิมของเครือญาติฝ่ายพระราชมารดาคือ กรมสมเด็จพระศรีสุลาลัย ดังจะเห็นว่าพระองค์และพระราชมารดาได้เคยทรงบูรณะปฏิสังขรณ์วัดในละแวกนั้นมาก่อนแล้ว คือ วัดราชโอรสและวัดหนัง การบูรณะใหญ่ในรัชสมัยรัชกาลที่ 3 ทำให้ลักษณะศิลปกรรมที่ปรากฏในวัดเป็นไปตามความนิยมในยุคนั้นคือ พระอุโบสถทำแบบมีระเบียงหน้าหลัง หลังคารถมุกหน้าหลัง แบบหน้าบันชั้นลด ภายในพระอุโบสถ ประดิษฐานพระประธาน บนฐานชุกชี ปั้นลายปิดทองประดับกระจก พระพุทธรูป พระประธานองค์ใหญ่นี้ เป็นพระปางมารวิชัยทรงเครื่อง พระพักตร์และพุทธศิลปะเป็นแบบศิลปะสุโขทัย เครื่องทรงที่ประดับอยู่ เป็นชิ้นส่วนต่างหากจากองค์พระ เฉพาะมงกุฎทรงมีประวัติความเป็นมาอย่างสำคัญ กล่าวคือ เมื่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ปฏิสังขรณ์ พระปรางวัดอรุณราชวราราม เมื่อถึงคราวจะยกยอดนพศูลสวมยอดปราง โปรดให้ยืมมงกุฎทรงพระประธานวัดนางนอง ไปสวมบนนพศูลที่สร้างเตรียมไว้ ซึ่งถือเป็นเรื่องที่แปลก และมีผู้พยายามตีความไปต่างๆ บ้างก็ว่าเป็นสัญญาณว่าเจ้าฟ้ามงกุฎจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินต่อไป บ้างก็ว่าเป็นสัญลักษณ์แสดงความเป็นจักรพรรดิราชของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระพุทธรูปทรงเครื่องพระประธานวัดนางนอง ได้รับคำยกย่องว่าเป็นงานประติมากรรมชั้นยอดชิ้นหนึ่งของงานช่างสมัยรัชกาลที่ 3 นับเป็นพระพุทธรูปที่ควรค่าแก่การไปสักการะอีกองค์หนึ่ง